อืมคุณลูกค้าวันจะรับอะไรดีครับ งั้นผมขอข้าวเหนียว มะม่วงกับไก่แล้วกัน อู้นั่นไงอาหารน่ากินจุงมาเสิร์ฟแล้วครับ ไป เป็นไงบ้างลูกค้าอร่อยไหมอืมอร่อยมากเลยครับ แฮ่อิ่มแล้ว ยังไงบ้างครับ อร่อย ฮึผมไม่มีตังค์จ่าย <gasps> ฮีแม่ม อะอะไรเหรอครับ ผมไม่มีตังค์จ่ายครับ มีอะไรเหรอเชฟ สัน เฮ้อะไร ตายลูกค้าไม่จ่ายเงิน อี กึ ที่เราจ่ายตังค์ด้วยนะกึกึ ครับ จำไว้จำไว้